ขนมที่เฮียเตรียมไว้วันนี้ไง
พ่อครับ เห็นบอลบอกว่าคุณพ่อชอบทานขนมร้านนี้ครับ เลยซื้อมาให้ครับ
อืมรับไปเถอะพ่อไม้อุตส่าห์ซื้อมาให้
เออ อันนี้ของผมเองครับเผลอใส่ลงไปตอนผมซื้อครับ
ขนมที่เฮียเตรียมไว้วันนี้ไง
อันนี้มึงก็เผลอใส่ใช่ไหม มึงคิดจะทำอะไรกับลูกสาวกู มึงออกจากร้านไปเลย ไป
ไม่กลับไปก่อนนะกลับไปก่อน
ไปนะ
ใจเย็นก่อน มาใจเย็น
กลับไปก่อนนะ
มึงออกจากร้านไปเลย
กลับไปก่อนนะ ค่อยคุยกันนะไม้
ไปนะ
กลับไปก่อนเถอะไม้ค่อยคุยกัน
ไป
ไม่ ผมไม่กลับ ผมไม่รู้ว่าถุงยางนั้นมาได้ไง แต่ถ้าพ่อถามผมว่า ผมคิดอะไรกับลูกสาวพ่อไหม ใช่ ผมคิด ก็เพราะว่าผมคิดไงผมเลยกลับมาที่ไทยเนี่ย เพราะผมมีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณพ่อ ผมจะขอลูกพ่อแต่งงานครับ แล้วผมจะขอพาเขากลับออสเตรเลียกับผม ผมมีธุรกิจที่นู่น ผมดูแลตัวเองได้ แล้วก็ดูแลหมดได้ พ่อยกลูกสาวให้ผมนะครับ
แล้วแกว่าไง
เราปาว่าไงอะ
ก็ถ้ามันเป็นคนที่แกรัก แล้วมันเป็นคนดี ดูแลแกได้ พ่อก็ไม่รู้จะห่วงทำไม
ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม